ฮะสิแตกอีกแล้วพี่น้องโอ้ย ไม่อยากสิเว้าไม่อยากสิบรรยายเลยว่ะแม่ มื้อเช้ากินไปถ้วยนึงนี่บ่ได้ใส่อันผักอีตูแหม ไปเห็นของแม่ยายสุพรรณว่าหันไปเย็ดมา โอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ยโอ้ยคักเข้ากันคักพี่น้องเอ้ย แดงมันอ้วนตายไปหมดเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เข้ากันคักเข้ากันคัก คักแท้ๆออกเผ็ดหินๆนะ มันมีพริกดิบน้ำก้นที่ดีข้างนอก คักคักคักพี่น้องเอ้ย คักคักคัก มันคือหมุนเล่นๆทีละสวยก็ได้ ยอดผักอีตูพี่น้อง โอ้ เข้ากันคักเข้ากันคัก โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยเด้ นินทามาสุพรรณเนี่ย แล้วอีกก็ขอแซ่บเด้อ ที่นี่เราว่าเราถือเลข18 ล้านแล้วจะแจกข่อยคนละแสนอีก แต่ขนาดเราไม่ถือเลขนี่ พวกข่อยกินจนข่อยสิอ้วนตายแล้วเนี่ย คันเราถือเลขข่อยสิว่าเป็นหมูบ่ลาออกเกาะแมงแมงสุพรรณกินหล่นเฮาเนาะ สุดยอดเลยนะโอ้พี่น้องเอ้ย โอ้กูสั่งเด้เนาะสอนนี่ไหมตักบ่ได้ไหม มันเป็นจังไดวะ สุดยอดสุดยอด ด้ามาแซว ถ้วยจังไหนจักถ้วยแล้วลูกพี่ท่านว่า สองถ้วยแล้วน้องท่านว่า แท้ๆสองถ้วยมันมีอยู่จริงนะมันเป็นกะละมังนะ บอกเห็นบนาเกียรติซื้อแต่ว่าสองถ้วยน้องเขาจะสองกะละมังนะ พี่น้องข่อยของคุณกลางปีนอนนะเนี่ย หมดแล้วพี่น้องหมดแล้ว